สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KaiTok Podcast อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวเหนือธรรมชาติ และปริศนาที่ยังคงถกเถียงกันมากมายจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึงหญิงตาบอดคนหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าบาวาวันกา ผู้หญิงที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นนอสตราดามุสแห่งคาบสมุทรบอลข่าน คำทำนายของเธอได้สร้างความตกตะลึงให้กับคนทั้งโลก เพราะหลายครั้งมันดันแม่นจนน่าขนลุก คำถามก็คือบาบาวันก้าคือใคร บาบาวันก้าหรือชื่อจริงที่มีชื่อว่าวังเกเรียปันเดวากุชเทโรวา เธอเป็นนักพยากรณ์และหมอสมุนไพรชาวบัลแกเรีย เกิดในปี 1911 และเสียชีวิตในปี 1996 เรื่องราวของเธอเริ่มต้นเมื่อตอนที่เธอนั้นอายุ 12 ปี เมื่อเธอประสบอุบัติเหตุถูกพายุทอร์นาโดพัดไป และทำให้ดวงตาของเธอนั้นมองไม่เห็นอีกต่อไป แต่หลังจากนั้นเธอกลับอ้างว่าเธอสามารถมองเห็นอนาคตได้ และเรื่องราวของเธอก็เริ่มเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก โดยว่ากันว่านะคะ เธอมีพลังพิเศษในการติดต่อกับวิญญาณ และสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวทำให้เธอสามารถมองเห็นเหตุการณ์สำคัญๆได้ในอนาคต และคำทำนายของเธอนะคะถูกบันทึกและเล่าต่อๆกันมา แม้ว่าเธอจะเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่คำทำนายของเธอก็ยังถูกหยิบยกขึ้นมาพูดอยู่เสมอ มีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะคะที่ทุกคนเชื่อว่าบาบาวันกาได้ทำนายไว้ล่วงหน้า และมันก็ได้เกิดขึ้นจริงอย่างน่าประหลาดใจ ทำให้หลายคนนะคะเชื่อมั่นในความสามารถของเธอ เรามาดูกันว่ามีเหตุการณ์อะไรกันบ้างนะคะ ในเหตุการณ์ในวันบาบาวันก้าเคยทำนายไว้ว่า นกเหล็กสองตัวจะโจมตีพี่น้องชาวอเมริกัน และหมาป่าจะคำรามอยู่ในพุ่มไม้ ซึ่งหลายคนก็ตีความว่านกเหล็กนั่นก็คือเครื่องบินที่พุ่งชนตึก World Trade Center และหมาป่านั้นอาจหมายถึงชื่อของตระกูลบุชที่เป็นประธานาธิบดีในตอนนั้น การจมของเรือดำน้ำเคิร์กในปี 1980 เธอได้ทำนายว่าในอีก 20 ปีข้างหน้า เคิร์กจะจมลงใต้น้ำและโลกจะร้องไห้ไปกับมัน ซึ่งเคิร์กเป็นชื่อเมืองของรัสเซีย แต่ในปี 2000 ก็เกิดเหตุที่เรือดำน้ำนิวเคลียร์ของรัสเซียชื่อเคิร์กอับปางลงจริงๆ เหตุการณ์ภัยพิบัติเซอร์โนบิล บาบาวันกาได้ทำนายถึงหายนะที่เกิดขึ้นกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในยูเครน ซึ่งเกิดเหตุระเบิดในปี 1986 และสร้างความเสียหายร้ายแรง การเลือกตั้งของบารักโอบามา เธอเคยทำนายว่าประธานาธิบดีคนที่ 44 ของสหรัฐอเมริกาจะเป็นคนผิวสี ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดในยุคนั้น และมันก็เกิดขึ้นจริงเมื่อบารักโอบามาได้รับการเลือกตั้ง แม้ว่าจะมีคำทำนายที่แม่นยำมากมาย แต่คำทำนายที่ทำให้คนทั่วโลกนั้นจับตามองมากที่สุด ก็คือคำทำนายที่เกี่ยวกับอนาคตและวันสิ้นโลกของเธอ ซึ่งเธอได้ทำนายไว้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามใหญ่ในยุโรป การติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก และภัยพิบัติทางธรรมชาติจากภาวะโลกร้อน หนึ่งในคำทำนายที่น่าตกใจที่สุดของการทำนายเกี่ยวกับปี 2025 ที่เธอกล่าวว่าจะมีสงครามใหญ่ในยุโรป และมนุษยชาติจะติดต่อจากสิ่งมีชีวิตนอกโลกได้ ซึ่งหลายคนก็เฝ้าระวังและจับตามองอย่างใกล้ชิดว่าคำทำนายนี้จะเกิดขึ้นเป็นจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจก็คือบาบาวานก้าไม่ได้ทิ้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรไว้เอง แต่คำทำนายของเธอนั้นถูกเล่าเป็นการตีความต่อๆกันมาจากผู้ใกล้ชิดของเธอแล้วก็ผู้ติดตาม ซึ่งอาจจะทำให้ความหมายนั้นผิดเพี้ยนไปบ้าง และแน่นอนว่ายังมีหลายคำทำนายของเธอที่ไม่เป็นจริง เช่น การทำนายผลฟุตบอลโลกว่ารอบชิงการแข่งขันระหว่างทีมที่ขึ้นต้นด้วยตัว B ซึ่งไม่เป็นจริง เรื่องราวของบาบาวานก้าจึงเป็นเหมือนกับเหรียญสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือคำทำนายที่แม่นยำจนน่าทึ่ง อีกด้านหนึ่งก็คือการตีความจากความเชื่อของบุคคล ที่ทำให้คำทำนายของเธอนั้นยังคงเป็นปริศนา และเรื่องที่น่าถกเถียงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอย่างไรนะคะ เรื่องราวของเธอยังคงเป็นบทเรียนให้เราได้คิดถึงอนาคต และตั้งคำถามว่าความเชื่อเหล่านี้มีผลต่อชีวิตเรามากน้อยแค่ไหน แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ เชื่อในคำทำนายของบาบาวานก้าหรือไม่ และคุณคิดว่าคำทำนายไหนของเธอที่กลายเป็นจริงในอนาคตอันใกล้นี้ ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ สำหรับวันนี้ KaiTok Podcast ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ